เดี๋ยวค่อยไปลงชื่อนั่นไม่ก็ได้ดอกเพราะว่าคนมันหลายย่านเพิ่นอันนั้น
ในนามโรงเรียนอนุบาลภูเวียงภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการบัณฑิตพันธ์ปัทมา ก็ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ ภาคบ่ายวันนี้รบกวนผู้ปกครองอีกแล้ว ด้วย ภาครัฐได้จัดสรรแท็บเล็ต ใช้อย่างไร งบประมาณเท่าไหร่แต่ละเครื่อง ให้แล้วให้เลยไหม อะไรทำนองนี้นะครับหลายอย่างนะครับ เอาเผอิญว่าท่านผู้อำนวยการบัณฑิตพันธมาท่านติดภารกิจนะครับ วันนี้จะให้พบปะกับท่านรองผู้อำนวยการ สุปรีชา ถนอมเงิน ขึ้นมากล่าวต้อนรับพี่น้องผู้ปกครองนักเรียน แล้วก็นำเสนอ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องแท็บเล็ต เล่าสู่กันฟัง ให้กับท่านผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบเกี่ยวกับโครงการนี้โอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสุปรีชาถนอมเงินพบปะกับพี่น้องผู้ปกครองครับ
ก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้ปกครอง ด้านหลังได้ยินไหมครับ ได้ยินเสียงลูกหรือเปล่า ชัดเจนบ้างข้างหลัง สองสามสี่เสียงดีเสียงดีคุณคุณก็ดีทดสอบ ฟังเสียงด้านหลังให้หน่อยชัดเจนหรือไม่ นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องผู้ปกครอง สายชั้นป สอง ทุกท่านนะครับ แสดงว่ามานะครับแสดงว่าไม่มา ผู้ปกครองไม่มา นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะรับแท็บเล็ตได้ นะครับเรื่องที่สองครับ วันนี้มีเอกสารให้เซ็นสองที่ ที่หนึ่งก็คือมาร่วมประชุม ที่สองก็คือเซ็นใบยืมแท็บเล็ต นะครับ ท่านมีเซ็นสองที่นะครับวันนี้ นะครับแต่ช่วงที่ รอพี่น้องผู้ปกครองนะครับกำลังลงทะเบียน ก็จะนำเรียน นานาสาระไปก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบการศึกษาทุกวันนี้ นะครับ เห็นคุณครูหลายๆท่านบอกว่าป สองเนี่ยป สองไม่มั่นคงเท่าไหร่นะ เริ่มกล้าแสดงออกนะครับ ซึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาประชุมผู้ปกครองมาแล้ว ท่านคงได้รับทราบปัญหานะครับและก็เสนอแนะปัญหา ให้กับคณะครูอาจารย์สายชั้นป สองได้ทราบ โดยทั่วกันแล้ว นะครับ ประเภทฉีกกระดาษ แล้วมาทำจรวดเกิด นะครับ อันนี้ก็เก่ง นะครับก็เก่งนะครับสายชั้นอื่น ไม่ค่อยมีป สองนี่ นะครับเขียนตัวหนังสือไม่เข้าท่า ฉีกขยำขยำลงทิ้ง นะครับอันนั้นคือเป็นเรื่องปกติธรรมดาของสายป สอง ที่คอยสังเกต นะครับ ก็เพื่อความ ชาญฉลาดนะครับ ของลูกหลาน นะครับหลายๆเรื่องนะครับที่พี่น้องได้รับทราบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ เอาใจใส่ของคณะครูอาจารย์สายชั้นป สอง นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทอมนี้นะครับได้รับแท็บเล็ตใหม่ นะครับรับแท็บเล็ตใหม่ ก็คงจะเป็นวิธี นะครับแต่บางท่านอาจจะพร้อมแล้วล่ะนะครับ แต่ลูกหลานซื้อลูกหลานแล้วพ่อแม่บางคนมีเงิน นะครับ ลูกหลานมีแท็บเล็ตลูกหลานมีไอโฟนลูกหลานมีโทรศัพท์ เล่นเกมได้ อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้น แต่ลูกหลานท่านใดยังไม่มีนะครับยังไม่มีแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ หรือ iPad นะครับยังไม่มีก็รู้สึกว่าตื่นเต้นจะได้ดูของใหม่ นะครับ แต่ประโยชน์มากมาย แต่ก็มีโทษมากมายเช่นเดียวกัน นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดี๋ยวจะได้รับทราบปัญหานะครับของผู้ปกครอง ของปีที่แล้วของปีที่แล้ว นะครับของปีที่แล้ว นั่นก็หมายความว่าการสืบเนื่องจาก รัฐบาลรวมกัน มาอยู่ในเรื่องของแท็บเล็ต นั่นก็คือ นี่ยกขึ้นยกขึ้นครับ ท่านใดอยากจะได้เหมือนเพื่อนยกมือครับโปรแกรมใช้ไม่ได้ เวลาครูนั่งสอน ผลปรากฏว่าก็ไม่มีไม่มีเรียนก็จะเกิดปัญหาเรียนไม่ทันเพื่อน อันนี้คือปัญหาที่เคยเคยเคยประสบพบเจอ นะครับ อันที่สองครับที่เคยเจอบ่อยๆก็คือ เวลาเสียบชาร์จ เสียบไม่ระมัดระวังเดือยชาร์จหัก นะครับชาร์จไม่เข้า ก็เสียเวลาไป กว่าจะไปซ่อมกว่าจะไปเคลม นะครับอันนั้นคือปัญหา เปิดสามารถโหลดโหลดเกมได้ ในแท็บเล็ตนะครับสามารถที่จะได้ อันนี้คือสาเหตุ สอง เมื่อเครื่องเสีย จอแตกโปรแกรมพัง โปรแกรมเสียใช้งานไม่ได้ ก็จะเป็นภาระกับผู้ปกครอง นะครับขึ้นมานะครับ ที่เราผู้ปกครองนะครับ ทุกคนนะครับ ที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่าง